สวัสดีครับอาจารย์เมธ
สวัสดีครับคุณชัยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
วันนี้เราเปิดหัวข้อ ผมว่าเป็นหัวข้อใหญ่พอสมควรนะ
ครับ
จะเลือกโช้คยังไงให้มันเหมาะสมกับตัวเราเอง
ค่อนข้างเรียกว่าเป็นปัญหาหลักๆในของคนที่จะ
ใช่ไหม
เลือกซื้อโช้คเลย
เพราะมันเป็นเรื่องของ feeling อ่ะมันเป็นเรื่องของนามธรรมอ่ะ
ครับ แล้วอะไรที่จะ
เรา
ให้เขา ค่อยๆลด choice ลงไปเรื่อยๆว่าตัวเขาเองควรจะเลือกใช้โช้คประเภทไหนดีครับ
ครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อแรกก็คือ ต้องมาดูว่า
ลูกค้าเนี่ยใช้งานประเภทไหนอยู่
คุณใช้รถยังไง
ครับ
นะใช้รถประเภทอะไร
ลักษณะการขับขี่
สอง ถนนที่คุณวิ่งประจำ ลูกรัง หินคลุก ถนนปูนซีเมนต์
คอนกรีต
ลาดยางมะตอย
ครับ
น้ำท่วมไหม บ่อยไหมไม่ใช่ครับโทษครับน้ำรอระบายนะ <laughs> โทษน้ำท่วมไม่ได้นะคุณชัยนะเดี๋ยวโดนนะ
ครับ
ครับ นะแล้วก็ประเภทที่3ที่เราจะ
อ่าฮะ
พิจารณาเป็นหลัก
คือลักษณะการขับขี่ครับว่าปกติการขับขี่เนี่ยก็คือเป็นใช้งานเรื่อยๆในเมืองทั่วไปหรือว่าค่อนข้างจะ
ครับ ครับ
ขับขี่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆแล้วก็ใช้งานความเร็วเป็นประจำ
เจอหลุมไม่หลบหรือหลบ
ไม่หลบไม่หยอดอะไร
จะลูดไหลทางประจำอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้หรือลักษณะการขับขี่เหล่านี้
ประมาณนี้ เนี่ย
มันมีผลต่อการเลือกโช้คเป็นอย่างยิ่ง
มีการเซตโช้คถามว่าโช้คเนี่ยที่เราคุยกันอยู่ตลอดว่ามันมีทั้งความนุ่มและความหนึบอยู่ในตัวเดียวกันแต่มันไม่ได้ชูไปซะ
ครับ ครับ
จุดใดจุดหนึ่งเป็นหลัก
ครับ
ของเราเนี่ยต้องบอกว่า เน้นการใช้งานกลางๆคือสามารถขับช้าๆก็มีความนุ่มได้
อันนี้คือเราหมายถึงโช้คอัพโอเวอร์แลนด์
ขับเร็ว ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่าฮะแต่ถามว่าถ้าจะให้ตรงโจทย์จริงๆของลูกค้าเนี่ยที่เน้นไป
นะ
การใช้งานหลักๆคืออยากให้นุ่มไม่ได้ขับเร็วเลยก็สามารถทำได้ในการเซตใหม่
ครับ
หรือว่าบางท่านค่อนข้างขับเร็ว เป็นหลักค่อนข้างชอบรถหนึบๆเนี่ยก็สามารถเซตได้ให้เป็นทางหนึบๆเป็นหลักมากกว่าที่จะเอามาทางนุ่ม
เพราะฉะนั้น ผมขอยกตัวอย่างนิดนึงคุณชัยครับ
ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าเน้นบรรทุก
ครับ
หนักๆตลาดไทยสี่มุมเมืองพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
นะโช้คก็คงจะต้องเป็นการใช้งานเฉพาะเจาะจงแบบนั้น
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นพวก twin tube แกนใหญ่ๆ
อ่า ใช่ครับ
เพราะว่าการรับน้ำหนักที่เยอะแกนก็ต้องใหญ่ตาม
อ่า ครับ
นะประมาณนั้นแต่ถ้าเรามาเป็นรถบ้านเรามาเป็นรถโดยสารเราเอารถกระบะมาเป็นรถโดยสาร
ใช่ครับ อ่าฮะ ครับ
นะก็คงจะต้องเปลี่ยนทางเลือกนิดนึง
ใช่ครับ
อาจจะเป็น monotube แก๊สกึ่งน้ำมัน
ครับ
นะฮะดูที่วาล์วว่าเป็นยังไง
อ่าฮะ
นะตอบโจทย์ย่านความเร็วช่วงไหน
ครับ
นะครับ ชุดเดียวกันนี่ลูดได้ไหมจ้ำคอสะพานได้ไหม
อ่าฮะ ครับ
นะฮะถ้าเป็นประเภทนี้เนี่ยผมมองว่า monotube น่าจะตอบโจทย์ครับคุณชัย
ครับ
นะครับนะง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วครับการเลือกโช้คดูตัวเราเองก่อน
อ่า
ว่าเราเป็นคนแบบไหนเราทำแบบไหน นะครับนะแล้ว
อ่าฮะหรือไม่ถ้ายังสงสัยเนี่ยในลักษณะการขับขี่เนี่ยก็ลองโทรเข้ามาคุยกับเราดูก็ได้ครับว่า
ครับ
ลักษณะการขับขี่ของผมเนี่ยควรจะเลือกโช้คยังไงดี อ่าฮะ
ครับ
ก็เท่านี้ครับยังไงก็จะมีการตอบคำถามของลูกค้าเรื่อยๆถ้าจะมีคำถามอะไรก็ลอง
ครับ
inbox เข้ามาแจ้งเราไว้ก่อนก็ได้ครับเราจะค่อยๆเลือกคำถามของลูกค้าเนี่ยมาทำคลิปให้ เพื่อจะชี้แจงให้เข้าใจว่า มีอะไรบ้างยังไงที่เราควรจะต้องปรับปรุงหรือว่าอธิบายลูกค้าเข้าใจมากขึ้น
โอเค
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ